สวัสดีค่ะ อัปเดตกันในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดกันต่อนะคะเพื่อนบ่อนี้กำลังกัก เริ่มที่จะกักเปอร์เซ็นต์สูง ก่อนหน้านั้นเราเป็นช่วงของการอนุบาลแมลง แมลงเล็กเนี่ยดูแลง่ายนะ ดูแค่ว่าน้ำทั่วถึงไหมอาหารได้กินดีไหมสารเคมีเป็นไงบ้าง เขาไวต่อสารเคมีนะคะแมลงเล็ก ดูแลกันในเรื่องไม่กี่เรื่อง แล้วก็หลังจากนั้นก็สบายๆสำหรับคนเลี้ยงแหละ พอเริ่มจะวุ่นวายหน่อยก็จะเป็นช่วงนี้ค่ะ ช่วงที่แมลงเริ่มกัก พอแมลงเริ่มกัก เริ่มกัก เราจะต้องมีการเตรียมสำหรับเลี้ยงแมลงโต ซึ่งแมลงโตเนี่ยปัญหาการตายจะเยอะหน่อยนะยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนจัดเนี่ยเป็นเหตุให้แมลงเราร่วงตายด้วยนะฉะนั้นการจัดการบ่อที่ดีให้สามารถระบายอากาศถ่ายเทอากาศได้ดี มันจะช่วยให้แมลงเปอร์เซ็นต์รอดสูง เก็บผลผลิตได้เยอะกำไรก็ได้เยอะตาม วิธีจัดการไม่ได้ยุ่งยากค่ะ เราก็ทำการอบแผงไข่ก่อน ก่อนที่จะมาลงเพิ่มนะคะ โดยปกติบ่อหนึ่งใช้อยู่ที่ประมาณ 300 ก่อนหน้านั้น 150 อนุบาล แล้วเติมอีก 150 มันก็ง่ายหน่อยนะคะ แล้วก็เก็บทุกอย่างออกไปเลยถาดน้ำถาดอาหารเก็บไว้ก่อน เก็บทีละครึ่งฝั่งเพื่อน มันมีคลิปที่นิดทำการเก็บแมลงให้เยอะมาก วิธีเก็บมันสามารถเก็บได้หลายแล้วแต่ความคนเราสะดวกเนาะส่วนตัวนี้จะเก็บทีละครึ่ง จากนั้นเราก็ลงแผงไข่ตามปกติที่เราเลี้ยงเนี่ยแหละค่ะ เลี้ยงแบบปีกผีเสื้อถาดน้ำถาดอาหารขึ้นข้างบนได้เลย ช่วงวัยนี้เพื่อจะเสริมผักได้ พอเราเสริมผักเราก็ดูแลในเรื่องของก้นบ่อด้วยดีๆเนาะ การกินผักเยอะๆมันจะทำให้ขี้จิ้งหรีดเนี่ยแฉะเขาเรียกว่าไงแฉะชื้น พอหมักหมมเข้าบวกกับอากาศร้อนข้างนอกมันจะทำให้เกิดแก๊สได้ แมลงเราก็อาจจะร่วงได้ ฉะนั้นถ้าเราให้ผักเราก็คอยใส่ใจเก็บกวาดพื้น ให้ไม่หมักหมม มันจะได้ไม่เกิดแก๊สนะคะ แล้วก็การระบายอากาศที่ดีภายในบ่อมันก็จะช่วยให้แมลงเรารอดตายได้เยอะ ส่วนวิธีคลายร้อนให้กับแมลงมันมีหลากหลาย เช่นอาจจะใช้เป็นสเปรย์น้ำ บางท่านก็ฉีดข้างกล่องเลย บางท่านก็ฉีดตรงพื้นเลย น้ำระเหยขึ้นมามันก็จะเย็นสบาย บางท่านมีงบหน่อยก็ติดพัดลม ติดสปริงเกอร์บนหลังคาอย่างเงี้ยเนื่องจากภัยธรรมชาติ มันไม่สามารถที่จะไปกำจัดไปเขาเรียกว่าจำกัดเขาได้ ฉะนั้นเราต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะ